สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอะตอมเผย เคยหลงเชื่อครูอ้อยเข้าคอร์สเข็มทิศเสียเงินเป็นแสน สร้างภาพสมถะ จากกรณีที่ตุ๊ยตุ่ย พุทธชาดได้ออกมาเปิดใจเล่าอุทาหรณ์ว่า ถูกลัทธิหนึ่งของไลฟ์โค้ชชื่อดังครอบงำ ก่อนที่จะเสียเงินไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เป็นหนี้อีก ห้าสิบ กว่าล้านบาท มีดาราคนดังเข้าร่วมลัทธิหลายคน แต่ตอนนี้ก็พากันเฟดตัวออกมาหมดแล้ว จนกระทั่งมีคนเฉลยว่าไลฟ์โค้ชชื่อดังก็คือครูอ้อยเข็มทิศชีวิต ได้ออกมาตอบโต้ตุ๊ยตุ่ยว่า เรื่องที่เสียเงิน หนึ่งร้อย ล้านเป็นหนี้เพิ่ม ห้าสิบ ล้าน ไม่ใช่ความจริง แต่เป็นตุ๊ยตุ่ยที่มาอยู่ฟรีกินฟรี ครูอ้อยไม่เคยรับเงินจากตุ๊ยตุ่ยเลย และถ้าตุ๊ยตุ่ยมีเงินร้อยล้าน ก็ขอดู statement ด้วย ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เฟซบุ๊กของอะตอม สัมพันธภาพดารานักแสดงชื่อดัง ออกมาโพสต์ถึงเรื่องของครูอ้อยเข็มทิศชีวิต โดยได้มีการแชร์โพสต์รวมคนดังที่เคยเข้าคอร์สกับครูอ้อย และอะตอมก็ตั้งแคปชั่นว่า ผมก็คือหนึ่งในคนที่เคยหลงเชื่อและเสียเงินให้กับบุคคลคนนี้ จากนั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ของอะตอม ทั้งคนธรรมดาและดาราอย่างแตงพงศกร และอะตอมก็ไล่ตอบทุกคนทุกคอมเมนต์ โดยสรุปใจความว่าอะตอมไปรู้จักครูอ้อยจากการที่มีคนชวน และลูกศิษย์ของครูอ้อยแต่ละคนก็เป็นดาราและไฮโซกันทั้งนั้น ตอนนั้นอะตอมเสียเงินไปหลักแสนบาท ทั้งที่ไม่ค่อยจะมีเงิน และไม่ใช่แค่เพียงเท่านั้น อะตอมยังซื้อหนังสือทุกเล่มของครูอ้อยมาอ่าน จนเมื่อลงไปดูจริงๆ กลับพบว่าครูอ้อยก๊อปปี้ชาวบ้านเขามา เท่านั้นยังไม่พออะตอมยังไปชวนคนอื่นมาร่วมฟังครูอ้อย โดยมีคนที่ชื่อโมที่อะตอมชวนมาเรียนด้วยกัน แต่โมปฏิเสธ ตอนนั้นอะตอมก็ยังงงว่าจะปฏิเสธทำไม จนผ่านมาถึงเข้าใจและบอกว่า เพื่อนชื่อโมคนนี้น่าจะฉลาดกว่าอะตอมตั้งนานแล้ว นอกจากนี้ทางอะตอมเองยังพูดถึงครูเงาะอดีตลูกศิษย์ของครูอ้อยเช่นกันว่า ตอนแรกๆที่ครูเงาะเป็นลูกศิษย์ครูอ้อย ครูเงาะก็ไปดึงคนสนิทมาเหมือนกัน แต่พอครูเงาะถอนตัวออกมากลับโดนด่าย้อนหลัง รวมทั้งอะตอมยังบอกว่าสงสารตุ๊ยตุ่ยเหมือนกัน ที่โดนไปหนักมาก อีกทั้งยังมีคนบอกว่าตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมไปหล่อพระ แล้วหล่อทองร้อยกว่าบาท อะตอมก็มาตอบว่าต้องทำให้ดูดีดูแพงเสมอ ไม่เคยมีเรื่องสมถะกับเรื่องทำบุญกับคนคนนี้เลย นอกจากนี้ยังมีคนหนึ่งที่คอมเมนต์ว่า เห็นคนนี้ตอนที่ทีวีเชิญมาสัมภาษณ์ เขาดูปลอมมากๆ คนอะไรจะบวกเกินเบอร์ได้ขนาดนี้ ซึ่งอะตอมก็ตอบว่าแสดงเก่งครับ ตั้งแต่เรื่องลูกชายแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ